สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลครับผม วันนี้ลุงเกียรติชาแนลก็จะพามาทำข้าวผัดไข่ใส่กุนเชียงครับ หรือข้าวผัดกุนเชียงนั่นเองครับ อันดับแรกเราก็หั่นกระเทียมนะครับ ตอกไข่ไว้ครับ เตรียมอุปกรณ์ที่จะปรุงนะครับ แล้วก็หั่นหอมครับ อันนี้ส่วนต้นหอมเราเอาเฉพาะใบนะครับ ส่วนหัวไม่ต้องนะครับ พอหั่นเสร็จเราก็ไปหั่นกุนเชียงนะครับ หั่นมะเขือเทศครับ อันนี้เราเตรียมพริกน้ำปลาก็คือหั่นพริกนะครับ ใส่ถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆนะครับ เตรียมไว้นะครับ แล้วก็เติมน้ำปลาใส่ครับ ก็จะได้เป็นพริกน้ำปลาเอาไว้กินกับผัดกุนเชียงนะครับ ข้าวผัดกุนเชียง ส่วนผสมก็มีข้าวสวยกุนเชียงไข่ไก่มะเขือเทศกระเทียมน้ำมันพืชซีอิ๊วขาว ซอสดำผงปรุงรสเครื่องเคียงก็คือพริกน้ำปลาแล้วก็แตงกวานะครับวันนี้ เราตั้งกระทะขึ้นก็หยอดน้ำมันนะครับ พอหม้อร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้เหลืองหอมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ พอไข่สุกแล้วเราก็เติมกุนเชียงลงไป ลงไปผัดใส่ไข่นะครับ พอผัดกุนเชียงกับไข่แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปครับ เติมซอสดำแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เติมผงปรุงรสครับ ใส่หอมซอยลงไปครับ ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เติมมะเขือเทศครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ รอสุกได้ที่แล้ว เราก็ปิดแก๊สครับ เตรียมเสิร์ฟเลยนะครับ ก็จะได้เป็น ข้าวผัดกุนเชียงนะครับ เสิร์ฟมาใส่จานพร้อมที่จะรับประทานนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายครับ และอร่อยด้วยนะครับ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ เมนูนี้ หารับประทานง่ายๆ แล้วก็ทำรับประทานง่ายๆเลยครับ
Wow.
ครับก็ได้เป็นข้าวผัดกุนเชียงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องลุงเกียรติชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ